แม่อ้อยอวยพรเรื่องความรักให้เบสคำสิงห์หลังลูกสาวเจอมรสุมหัวใจ เรียกได้ว่าผ่านพ้นเรื่องราวอันแสนสาหัสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับยูทูบเบอร์สาวและนักแสดงสาวชื่อดังเบสรักวนีคำสิงห์ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวถูกจับตาเรื่องความรักกับหนุ่มแพทริกปวริศจนกลายเป็นคู่จิ้นมาแรงของวงการบันเทิงแต่ผ่านไปได้ไม่นานฝ่ายหญิงก็ได้กด unfollow ฝ่ายชายและก็ได้ลบรูปภาพคู่คลิปวิดีโอที่ทำร่วมกันจนเกลี้ยงโซเชียลทำเอาแฟนคลับที่ตามลุ้นตามเชียร์ให้คู่นี้พัฒนาความสัมพันธ์ต่างใจหายไปตามๆกันทางด้านเบสรักวนีก็ไม่ได้ปล่อยให้แฟนๆชาวเน็ตคาใจกับประเด็นดังกล่าวเพราะว่าเจ้าตัวนั้นได้ออกมาชี้แจงดราม่าทันทีผ่านทางรายการดังอย่างรายการแฉโดยเบสก็ได้ชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดเอาไว้ว่าเพราะมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่ไปต่อเป็นเหตุผลของหนูกับพี่เขาส่วนเรื่องการกด unfollow เป็นคนกด un เองเพราะมีเหตุผลส่วนตัวตอนนี้จบกันไม่ดีมันมีคำพูดบางอย่างที่เคลียร์กันแล้วรู้สึกว่ามันกระทบจิตใจไม่ได้คิดจะกลับไปฟอแล้วและไม่กลับไปคุยด้วยเพราะเราตัดสินใจแล้วจริงๆขอโทษที่รอบนี้คิดทบทวนไม่ดีถ้ารอบหน้ามีความรักจะเงียบๆจะคิดให้รอบคอบมากขึ้นอีกทั้งยังบอกอีกว่าอย่าไปด่าพี่เขาให้มาลงที่เบสยืนยันไม่ได้ unblock เราหาผู้ชายใหม่ดีกว่าถ้าหาไม่ได้หนูก็โสดและล่าสุดเมื่อถึงช่วงท้ายปีของปี 2566 ทางด้านเบสรักวนีก็ได้ให้เงินคุณแม่และน้องชายเป็นจำนวนหนึ่งซึ่งทางด้านแม่อ้อยก็ได้อวยพรให้กับลูกสาวเกี่ยวกับเรื่องความรักว่าขอบใจมากนะลูกอย่าเพิ่งปิดกั้นตัวเองนะไปต่อแม้ว่าเบสได้คบกับคนที่ดีแน่นอนงานนี้ทำเอาแฟนคลับลุ้นและเชียร์และจับตามองเรื่องความรักครั้งใหม่ของเบสรักวนีอย่างแน่นอนค่ะ